สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมจะมาพูดคุย ในเรื่องของปริศนาธรรมที่คนตายทิ้งเอาไว้ เพื่อให้คนเป็นอย่างเรา ได้เรียนรู้ ซึ่งก็เป็นข้อคิดเตือนสติเตือนใจในการใช้ชีวิตครับ สัจธรรมชีวิตของทุกคนก็ล้วนมีเกิด แก่ เจ็บ และตายเป็นธรรมดา ซึ่งครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่า ปริศนาธรรมของคนตายที่คนเป็นอย่างเรา อาจจะนึกไม่ถึง หรือไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งความไม่รู้จึงทำให้เราใช้ชีวิตอย่างประมาท มัวแต่หลงไหลในอบายมุข หลงไหลในชีวิต หลงไหลในความไม่มีโรค และหลงไหลในทรัพย์สมบัติ แต่เมื่อมีญาติหรือคนรู้จักเสียชีวิตลง เราก็ไปร่วมงาน หรือไปร่วมเผา แต่เมื่อถึงวันหนึ่ง เราเองก็ต้องถูกเผาเช่นกัน ซึ่งปริศนาธรรมของคนตายที่แฝงอยู่ในตัวงานนั้น ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า การกระทำทุกขั้นตอนจะสอนและเตือนสติคนเป็นอย่างเราที่ยังมีชีวิตอยู่ดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งการมัดตราสังสามเปราะ ท่านกล่าวว่าเป็นปริศนาธรรมที่แฝงอยู่ก็เพื่อเตือนสติให้คนเป็นอย่างเราได้รู้ว่า การมัดที่คอหมายถึงบ่วงรักลูก การมัดที่มือหมายถึงบ่วงรักสามี บ่วงรักภรรยา ส่วนการมัดตรงข้อเท้าหมายถึงบ่วงรักทรัพย์สมบัติ ซึ่งท่านกล่าวว่า ถ้าเราติดอยู่ในสามบ่วงนี้ก็ไม่สามารถไปนิพพานได้ และต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏไม่รู้จักจบจักสิ้น ข้อที่สองการเคาะโลงรับศีล ท่านกล่าวว่าปริศนาธรรมที่แฝงอยู่ก็เพื่อเตือนสติให้คนเป็นอย่างเราได้รู้ว่า การเคาะโลงนั้นไม่ใช่ให้คนตายตื่นมารับศีล แต่เป็นการเตือนสติให้กับคนที่มาร่วมงานว่า อย่าประมาทในการใช้ชีวิต อย่าขาดสติและไม่สนใจในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะเมื่อตายไปแล้วก็หมดโอกาสในการสร้างความดี และสร้างบุญกุศลสร้างบารมี ถึงจะเคาะโลงกี่ครั้งก็ไม่สามารถลุกขึ้นมาสร้างความดีได้ ข้อที่3การสวดอภิธรรม ท่านกล่าวว่าปริศนาธรรมที่แฝงอยู่ก็เพื่อเตือนสติให้คนเป็นอย่างเราได้รู้ว่าการสวดอภิธรรมนั้นเป็นธรรมะชั้นสูงซึ่งเป็นธรรมะล้วนๆและท่านจะสวดเป็นภาษาบาลี ซึ่งคนเป็นอย่างเราอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง จนพากันนึกว่าท่านกำลังสวดให้คนที่ตายแล้วแต่ในความเป็นจริงท่านว่าเป็นการสวดเพื่อเตือนสติ คนที่ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อนำหลักธรรมไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ดังนั้นเมื่อเราไปงานใครถึงแม้จะฟังไม่เข้าใจ ท่านแนะนำว่าให้เราสำรวมกาย วาจาและใจ อยู่กับเสียงพระสวด เมื่อจิตใจสงบนิ่ง สมาธิก็จะเกิด ข้อที่ 4 พระสี่รูปมาสวดตอนกลางคืน และถือตาลปัตรที่มีข้อความว่าไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี และหนีไม่พ้น ท่านกล่าวว่าปริศนาธรรมที่แฝงอยู่ ก็เพื่อเตือนสติให้คนเป็นอย่างเราได้รู้ว่า คำว่าไปไม่กลับก็คือเวลา ซึ่งเตือนสติให้เรารู้ว่า วันเวลามีแต่จะเดินไปข้างหน้า ไม่อาจย้อนคืนกลับมาได้ ดังนั้นเราควรพิจารณาและไตร่ตรองดูว่า เราได้กระทำสิ่งใดบ้างแล้ว สิ่งไหนดีเราก็กระทำต่อไป สิ่งไหนไม่ดีเราก็ควรปรับปรุงและแก้ไขให้ดีขึ้น ส่วนคำว่าหลับไม่ตื่นก็คือโมหะความลุ่มหลง ซึ่งเตือนสติให้เรารู้ว่าถ้าเราหลงอยู่ในความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง เราก็จะตกอยู่ในความมืด ในความทุกข์ จนมองไม่เห็นทางแห่งความดี ไม่มีความสุข ไม่มีความเจริญ ส่วนคำว่าฝืนไม่มีก็คือกรรม ซึ่งเตือนสติให้เรารู้ว่าการกระทำกรรมใดไว้ เราก็จะได้กรรมนั้น เมื่อเราทำกรรมดี เราก็จะได้รับผลแห่งกรรมดี เมื่อเราทำกรรมชั่ว เราก็จะได้รับผลของกรรมชั่ว ซึ่งไม่มีสิ่งใดจะมาลบล้าง หรือชดเชยให้หลุดพ้นไปได้ ซึ่งมีแต่ความดีเท่านั้นที่จะช่วยให้เบาบางลง และคำว่าหนีไม่พ้นก็คือวิบากกรรม ซึ่งเตือนสติให้เรารู้ว่าในโลกนี้ไม่มีผู้ใดจะหนีพ้นจากการนินทา เสื่อมลาภ เสื่อมยศ และความทุกข์ทั้งปวง ข้อที่ 5 การบวชหน้าไฟ ท่านกล่าวว่า ปริศนาธรรมที่แฝงอยู่ ก็เพื่อเตือนสติให้คนเป็นอย่างเราได้รู้ว่า การบวชหน้าไฟนั้นเป็นการปลงธรรมสังเวชต่อการเกิด แก่ เจ็บ และตาย ไม่ใช่เป็นการบวชเพื่อจูงผู้ตายขึ้นไปสวรรค์ อย่างที่หลายคนเข้าใจ ซึ่งมนุษย์เราก็ต้องพบกับความตายด้วยกันทั้งสิ้น ไม่มีใครจะหนีพ้นการเกิด แก่ เจ็บ และตายไปได้ ข้อที่ 6 การนิมนต์พระจูงออกหน้าผู้ตาย ท่านกล่าวว่าปริศนาธรรมที่แฝงอยู่ ก็เพื่อเตือนสติให้คนเป็นอย่างเราได้รู้ว่า ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เราควรจะเดินตามหลังพระ ซึ่งหมายความว่าให้เราดำเนินชีวิตตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้อยู่ในศีลธรรม หมั่นสร้างความดี ชีวิตจะได้มีความสุข และมีความเจริญก้าวหน้า ข้อที่ 7 การเวียนซ้าย3รอบ ท่านกล่าวว่า ปริศนาธรรมที่แฝงอยู่ ก็เพื่อเตือนสติให้คนเป็นอย่างเราได้รู้ว่า การเวียนซ้าย3รอบ ก็หมายถึงการเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในภพทั้งสาม อันได้แก่กามภพ รูปภพ อรูปภพ ด้วยอำนาจแห่งกิเลส 1,500 และตัณหา 108 ที่ฝังอยู่ในจิตใจของคนเรา อันจะก่อให้เกิดความทุกข์ไม่รู้จักจบจักสิ้น ดังนั้นเราต้องทวนกระแสกิเลสตัณหาอุปทาน คือไม่ทำตามใจชอบ มีธรรมะอยู่ในใจตลอดเวลา คิดทำแต่สิ่งที่ดีทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น ซึ่งเป็นการสอนธรรมะชั้นสูง ท่านจึงได้พาคนตายเวียนซ้าย ข้อที่ 8 การใช้น้ำมะพร้าวล้างหน้าคนตาย ท่านกล่าวว่าปริศนาธรรมที่แฝงอยู่ก็เพื่อเตือนสติให้คนเป็นอย่างเราได้รู้ว่าการใช้น้ำมะพร้าวล้างหน้าคนที่ตายแล้ว ก็เพื่อให้เห็นว่า น้ำมะพร้าวเป็นน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์ ดุจดังน้ำทิพย์แห่งพระธรรมที่คอยชโลมจิตใจ ของผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมที่อยู่ในทานศีลสมาธิปัญญาและเมตตาให้ใสสะอาดบริสุทธิ์เหมือนดอกบัวที่เกิดในตมแต่ไม่ติดตมและคู่ควรแก่การบูชาพระพุทธองค์ ข้อที่ 9 การแปรรูปหลังจากเผาแล้ว และมีการเก็บอัฐิมีการเขี่ยขี้เถ้าของผู้ตาย ให้เป็นรูปร่างกลับไปกลับมา ท่านกล่าวว่าปริศนาธรรมที่แฝงอยู่ก็เพื่อเตือนสติให้คนเป็นอย่างเราได้รู้ว่าการแปรรูปหลังจากเผาไปแล้วก็เพื่อบอกว่าได้กลับชาติใหม่แล้วตามวิบากกรรมต่อไป ถ้าหากทำกรรมดีก็จะนำไปสู่สุคติภูมิ อันได้แก่เทวโลกพรหมโลกอรูปโลกแต่ถ้าหากทำกรรมชั่ว ก็จะนำไปสู่ทุคติภูมิอันได้แก่สัตว์นรกเปรตอสุรกายหรือเดรัจฉานเป็นต้น นี่คือปริศนาธรรมของคนตายที่คนเป็นอย่างเราควรจะรู้ไว้ เพราะชีวิตของเราทุกคนมันสั้น เหมือนกับธูปดอกเดียวเมื่อเราจุดเมื่อไร ก็เหมือนกับชีวิตที่มีความตายเริ่มติดตามเราตั้งแต่ตอนนั้น และเมื่อตายไปแล้วสิ่งที่เราจะนำติดตัวไปได้ ก็มีเพียงแค่บุญและบาปเท่านั้น เงินทองแม้แต่บาทเดียวที่เอาใส่ปากก็ไม่สามารถที่จะนำติดตัวไปได้ ดังนั้นอย่าประมาทในการใช้ชีวิตครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ